สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูแนนนะคะก็จะมาสอนนักเรียนในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องอักษรนำค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าอักษรนำเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ อักษรนำเนี่ยก็จะเป็นพยัญชนะ2ตัวนะคะ เมื่อนำมาวางเรียงกันแล้วผสมด้วยสระเดียว แต่เวลาที่ออกเสียงเนี่ยก็จะออกเสียงเป็นพยัญชนะทั้งสองพยางค์นั่นเองค่ะ วิธีการสังเกตอักษรนำนะคะ เราก็จะสังเกตพยางค์ตัวแรกนะคะ หรือเรียกว่าพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ ก็จะออกเสียงเหมือนมีสระอะผสมอยู่ค่ะ แต่จะออกเสียงอะเพียงกึ่งเสียง ส่วนพยางค์ตัวที่สองนะคะ ก็จะออกเสียงตามสระที่นำมาผสมนั่นเองค่ะ พยัญชนะตัวหน้านะคะที่เป็นอักษรสูงนำก็จะประกอบด้วยพยัญชนะตัวหลังได้แก่ งองู นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวนค่ะ เรามาดูคำกันเลยนะคะ ก็จะมีคำว่า ขนาน ขยาย ฉงน ถวาย ผวา ฉลาด ฝรั่ง สมอง สลับ สมัย สนุก สงบค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นพยัญชนะตัวหน้านะคะที่เป็นอักษรกลางค่ะ นำพยัญชนะตัวหลัง ได้แก่ งองู นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวนค่ะ เรามาดูคำกันเลย กนก จมูก จริต ตลก ตลาด ตวาด ปลัด องุ่น อร่าม อร่อย ต่อไปนะคะก็จะเป็นคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะ ผสมสระตัวเดียวกัน พยัญชนะตัวหน้าเป็นหอนำนะคะ พยัญชนะตัวหลังเป็นอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ คำที่หนึ่งคำว่า หวัง ใหญ่ หนึ่ง หมาย หยุด ไหว้ อย่า อยู่ อย่างค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างของคำที่มีอักษรนำนะคะ นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับครูนะคะ คำที่หนึ่งคำว่า ขมวด อ่านว่า ขมวด ผงาด อ่านว่า ผงาด สมัคร อ่านว่า สมัคร ฝรั่ง อ่านว่า ฝรั่ง มาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ตลบ อ่านว่า ตลบ จรด อ่านว่า จรด อร่อย อ่านว่า อร่อย ปลัด อ่านว่า ปลัด ค่ะวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้อักษรนำกันไปแล้ว สำหรับ วันนี้นะคะ ครูก็มีเรื่องที่จะสอนนักเรียนเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ครูก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ ครูจะมีเรื่องอะไรนะคะ ก็ฝากให้นักเรียนติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ